สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2021 กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ท่านเชื่อไหม พ่อค้าคนหนึ่งขนสินค้าจำนวนมากจะไปขายต่างเมือง โดยเอาลาและม้าไปอย่างละหนึ่งตัว และด้วยความที่พ่อค้าเขาอยากจะถนอมม้าไว้ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นเท่านั้น ม้าเอาไว้สำหรับขี่เร็วได้ เขาก็เลยจัดสินค้าทั้งหมดเอาไปไว้บนหลังลา แล้วให้ม้าเดินตัวเปล่าไปไม่ต้องแบกอะไรเลย แล้วก็ให้ลาแบกแต่เพียงผู้เดียว ม้าก็บอกว่าอย่างนี้ก็สบายจังไม่ต้องทำอะไรเลย เดินผิวปากสบายใจ แต่สำหรับลาเมื่อถูกให้แบกของหนัก พอมันเดินไปได้ครึ่งทางเท่านั้น มันก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า หมดแรง ลาก็เลยหันมาหาเพื่อน คือม้า แล้วก็บอกม้าว่า ม้า ข้าเริ่มรู้สึกหมดแรงแล้ว ถ้าข้ายังขืนต้องแบกของบนหลังต่อไปอีกนะ อีกนิดเดียวข้าตายแน่ ไม่ไหวแล้วเพื่อนม้าพอจะแบ่งเบาภาระข้าสักนิดได้ไหมเนี่ย เอาแบ่งไปสักหน่อย เอาไปสักนิดก็ยังดี ช่วยหน่อยนะเพื่อนรัก ไหนบอกว่ารักข้าไง ฝ่ายเจ้าม้าผู้หยิ่งทะนง พอได้ยินลาร้องขอความช่วยเหลือ ก็หันไปพูดอย่างเพื่อนที่ไร้น้ำใจ ได้หมดถ้าสดชื่น แต่ตอนนี้ข้าไม่สดชื่นเลย เพราะฉะนั้นไม่ได้ เจ้าก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าข้าน่ะไม่ได้มีหน้าที่แบกของหนักๆ การแบกของหนักๆน่ะเป็นหน้าที่ของเจ้า ข้าเป็นม้านะ เจ้าน่ะเป็นลา ข้ามีหน้าที่เพียงแค่ให้เจ้านายขี่เท่านั้นเอง ข้าคงจะไม่สามารถช่วยเจ้าได้หรอก ฮิตัวใครตัวมันนะ ม้ามันก็เดินหัวเราะฮิฮิไปเรื่อยๆ ได้ยินดังนั้น เจ้าลาผู้น่าสงสารก็ก้มหน้าก้มตาแบกของทั้งหมด แล้วก็อดทนเดินต่อไปไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ว่าเพียงเดินต่อไปไม่กี่ก้าว มันก็ล้มลงและขาดใจตาย พ่อค้าเห็นดังนั้นก็เลยขนสินค้าทั้งหมดจากหลังลา เอาไปไว้ที่หลังม้า แค่นั้นยังไม่พอ ยังเอาศพลาที่ตายให้ม้าแบกไปด้วย เพราะศพลาก็มีราคาจะได้ไปขายในเมืองด้วย เพราะฉะนั้นม้าจึงต้องรับสองต่อ ต้องแบกของทั้งหมด รวมทั้งศพของเพื่อนด้วย หนักเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าม้าไร้น้ำใจไม่ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระความทุกข์ยากลำบากของเพื่อนลา ผลสุดท้ายมันก็แบกหนักขึ้นไปอีกกว่าเพื่อนด้วยซ้ำไป ทุกข์ทรมานยิ่งกว่าลาอีก อาจจะไม่ตายนะครับ แต่คางเหลืองไปจนตาย ม้าจะทุกข์ทรมานไปจนตาย เพราะมันต้องทำงานหนัก ถ้ามันตายก็ดี แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตาย มันก็ทุกข์ทรมานหนักกว่าลาอีกเยอะมาก จนกว่ามันจะสิ้นชีวิตไป เพราะมันต้องทำงานแทนลาทั้งหมด ถ้าเจ้าม้ามันรู้จักเห็นใจผู้อื่น รู้จักแบ่งเบาภาระผู้ที่อยู่ใกล้ๆตั้งแต่แรก ซึ่งม้ามันก็คงไม่รู้ตัวว่ามันกำลังทำอะไร มันนึกว่าการที่มันไปช่วยเป็นการช่วยลาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันช่วยใคร มันช่วยตัวเองอยู่เห็นไหมครับ ถ้าม้ามันบอกว่าโอเคแบ่งมา มันก็นึกว่ามันเป็นการช่วยลาอยู่ ลาอาจจะขอบคุณมัน แต่มันไม่รู้ตัวหรอกว่าที่ทำไปมันช่วยตัวเองในอนาคต บางครั้งเราเห็นว่าเรากำลังช่วยคนอื่น เรานึกว่าเราช่วยเขา อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ท่านกำลังช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยเขา เรากำลังช่วยตัวเองนั่นเอง พระคัมภีร์บอกเอาไว้อย่างนั้น นี่คือสัจธรรมนะครับ นี่คือตัวอย่างให้เห็นภาพว่าการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้อื่น ปลอบประโลมใจผู้อื่น ตัวเราเองก็จะได้รับ ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาได้รับแน่นอนครับ ให้ไม่ได้หมายถึงเงินทองอย่างเดียว ลาก็ไม่ได้ต้องการเงิน เงินก็ช่วยไม่ได้ ลาต้องการเอาสินค้าที่มันแบกอยู่แบ่งเบาไปบ้างเท่านั้นเอง อาหารก็ช่วยเขาไม่ได้ อาหารเขาก็ไม่เอา เขาต้องการการแบ่งเบาภาระ ปลอบโยนใจเขา ช่วยแบ่งเบาภาระสัก 2-3 ถุง เขาต้องการอย่างนั้นมากกว่าเห็นไหมครับ ไม่ได้หมายถึงเงินอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้หมายถึงอาหารเท่านั้น อาจจะหมายถึงอะไรที่ดีๆ ที่แบ่งเบาภาระเขาได้ อาจจะเป็นคำปลอบโยนและกำลังใจ ความเข้าใจในความทุกข์ของเขาก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในสถานการณ์เช่นใด สิ่งที่เขาจำเป็นอยู่ เราแบ่งเบาภาระเขา เราเองก็จะได้รับในอนาคต ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ